เมื่อกี้จะเอาเมนูอะไรนะ โอ้ยเฮีย เมนูอะไรนะ
บลูเบอร์รี่นมสด
นมสดบลูเบอร์รี่ นี่เราต้องใช้บลูเบอร์รี่ ติมทรง ติมซัง ติมอะไรวะ ติมฟง เออ
อันนี้บลูเบอร์รี่มันสีอะไรนะสีม่วง
สีม่วงไงบลูเบอร์รี่สีม่วงนะครับ มีลูกค้าแล้ว
โอ้มามืดเลยน่ะ
ไอ้นะ
ดูดิ
ไฟ
แบบนู่น
ฟ้าฝน อ๋อ ฝน เดี๋ยวเราจะชงให้ลูกค้าคนแรก แล้วก็คน
ถ้าฝนตกไปไม่ได้แล้วเลยปิดแอร์ไว้ด้วย
เหรอ
อืม
ไม่เป็นไรหรอก ทีเดียว
ตุน
ตุนคืออะไร
ตุนอยู่บ้านไม่เป็นแล้ว
อ๋อ ไข่ตุน
เออตุน
หวานมากไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ หมายถึงจะกินหวานมากเปล่า
อ๋อหวานหวาน
หวานมากหรือหวานมาก เอ้ย หวานน้อย
โอ้หวานน้อยไม่อร่อย
หวานน้อยมาเลย เอาแบบสูตรเข้มข้นใช่ไหม
ปกติ
ปกตินะ
อืม
ปกตินี่คือแบบปกติแบบไหนอะ
หวานปกติ
หวานปกติ
เออ
แล้วคนปกติไหม ไม่ทานอีกแล้ว แล้วคนปกติไหม
ปกติ
โอเค คนปกตินะ แต่ตอนนี้พ่อค้าจะไม่ปกติแล้ว
เพราะ
เพราะว่าเริ่มเอ๋อ
อุ้ยอา
อูอีอา
เหม็นล้อ
เฮ้ยเฮ้เฮ้
มองมอง มองซ้ายขวาอยู่ไม่มีรถเลย
เออ คนมาเงียบเนาะ สงสัยว่ายังไม่มีคนรู้จักร้านนะ ไม่มีคนรู้จักร้านน้าดิ
อืมเพราะ
จะเรียกน้า โอ๊ยไม่เอาเดี๋ยวเรียกน้ามันแก่ เรียกพี่ดีน้องใช่ไหม ไปไหม เรียกพี่สิน้อง
ลุง
โอ้ลุงมันกระเถาโบนหัวน้า อูอีอา อูอีอา
เนี่ย
โอ้ลูกค้าคนแรกในชีวิตเลยนะ
อ่ะแล้ว เมื่อกี้
เมื่อกี้เขามาเอาแค่ เงาะกับไอ้อะไรวะ
อ๋อ
เงาะกับมังคุด
อ๋อเคี่ยวมากิน
ก็นึกว่าจะมากินกาแฟ
ที่ไหนได้
แบบอุตส่าห์แบบดีใจ อุ้ยมีลูกค้าเข้ามากินกาแฟปะโถ
อุ้ย
เงียบอิมซิมครับ มาครับเราก็ทำการคนบลูเบอรี่ให้ก่อนนะครับ
อืมคนบ้า
คนบ้า เอาแล้วด่ากูเลย
อ้าวสวยแล้วไปไม่ได้
ทำไมอะฝนตกเหรอ
อืม
นครนายกใครว่าบรรยากาศไม่ดีดีนะทุกคนว่าดีจังไหนว่างั้นผมชิมาอยู่อย่างนั้นวะน้อง
ดี ดีดีจังไหนฝนตกอันนี้
โอ้ยเราอย่าไปกลัวแค่ฝนเว้ย ฝนมันก็แค่น้ำจิ้มเดินไปมันก็เปียก
โอ้น้ำจิ้มอะไรวะถัดมาไม่สบายดิ
เอ้าเราอย่าไปคิดอย่างนั้นนี่
อ่ะอันนี้คือคาราเมล
อันนี้คือนมผสมครับ ก็คือเป็นยี่ห้อของบอลก็คือเขาผสมมาให้อยู่แล้ว
บอลเทค
บอล คอฟฟี่
อ๋อบอลที่เตะนะ
ใช่ บอลที่เตะใช่ไหม อันนี้กวนตีนใช่ไหมเนี่ย
เออหนูมีบอลอยู่ไงเออเตะได้เตะ
อ๋ออันนี้กวนตีนนะใช่ไหม มันก็ต้องมีส่วนผสมของเขาแหละเพราะว่าบางทีมัน เขาเรียกว่าอะไรนะ
อีอา
ปกติอะละอูอีอา อาอาอู โฮเฮเฮโฮ ปะโถ
งาน
ไอ้นะ
ค่ะ
อีหยังของกูวะเนี่ย อะไรอ่ะลูกค้าทำไมลูกค้า
งาน สมงานแต่งหน้าตามน่ะหนูจะร้องเพลงนี้แหละ
ไหนเหรอวันรู้แล้วเหรอว่างานแต่งหน้าวันไหน
ไม่รู้
วาซาน
แค่พูดไปนั่นแหละแล้วก็ร้องเพลงอ่ะโอ้ยอา
อ๋ออูอีอาอาอาอู
ไอ
นี่
ไอไอไออู
เห็นไหมนมพอปั่นแล้วนมมันจะรู้สึกว่าเข้มนัวกว่าเดิม นี่นมบอลมันผสมไงเขาเป็นแบบนมผสมมาให้เราอยู่แล้ว
บอลโอบอล
บอ
บอลโอบอล
ลคอฟฟี่
ก็บอลไง
เออรู้อยู่แล้วว่าบอ
บอล
ลที่เตะใช่ไหม
เออ
หูอีอา อู
คน
โฮโฮโฮ
คนเสพติดนะคนเสพติดติดนะ
โอเคครับ คราวนี้เราก็จะทำการลงน้ำลงเนย
คุณเชียร์ทีมบอลเลยครับ
เราไม่เล่นครับมันคือแบบเราไม่ได้เชียร์ทีมอะไรเลย
เฮ้ยทำไมไม่เชียร์
ทำไมต้องเชียร์
วันหลังก็เชียร์ลิเวอร์พูลนะอันดับหนึ่งอ่ะ
แล้วเราก็ใส่นมนะ อันนี้นะจะทำแบบเวอร์ชั่นที่ว่าแบ่งชั้นวรรณะไม่ใช่
วันนะ
แบ่งอะไรอ่ะ ไม่ใช่แบ่งชั้นวรรณะเขาเรียกว่าแบ่งชั้นแบบชั้นนมกับบลูเบอร์รี่
แบ่ง เอา เที่ยวแบ่งอนุโมทนาบุญ
ปะชูอันนี้มุกใช่ไหมเนี่ย
มุก
ไม่ใช่มุก
เพราะมันคือไข่มุก
ปะโถ บางทีเราก็เล่นไปแบบรั่วๆนะ
ตอนนี้ต้องประกอบ
กาฟิวอยู่บ้านไหมเนี่ย
อยู่
พรุ่งนี้อยู่ปะ
อยู่
พรุ่งนี้จะมากินไหม
ไม่รู้
ทำไมอ่ะ ลูกค้ากูคงกินแหละโอ้ย
กินเยอะ
ไม่เป็นไร ขี้มือแม่ค้าเอ้ยไม่ใช่ขี้มือเขาเรียกว่าความอร่อยความสด
เข้มข้นเชียว
ความเข้มข้นของมันนะครับตอนนี้เราบลูเบอร์รี่เริ่มได้ที่นะครับ แล้วเราก็
บลูเบอรี่เย็นจังนะ
ในรายการไม่มีนมสดบลูเบอร์รี่ใช่ไหม ไม่มีอันนี้เป็นเมนูที่ตามใจลูกค้าลูกค้าอยากกินอะไรสั่งได้เลยขอแค่มีรูปมีแบบให้ดู
งั้นเอาขี้หมาผสมนมสด
เฮ้ยเอาจริงมั้ยเนี่ยไอ้กล่องขี้อยู่ข้างนอกอ่ะ
เอ้ยไม่ได้
<laughs> แล้วก็เทนบลูเบอร์รี่
มันสองชั้นจริงปะเนี่ย โอ้สองชั้น
สองชั้นนี่เห็นไหม
ดำก็อย่างปีศาจ
อุ้ยนมไม่พอแน่เลย
ทำไมใส่ไม่พอดี
เดี๋ยวใส่น้ำแข็ง
อ๋อ
แล้วก็ปริมาณมันก็ต้องเท่านี้แหละเพราะว่าถ้าเราใส่ปริมาณที่นมเยอะไปบลูเบอร์รี่เยอะไปมันก็จะดูสึกว่ามันไม่อร่อยเพราะว่ามันไม่คุ้มนั่นเอง ถามว่าใช่ไหมไม่รู้ ใช่แหละแล้วก็ปิดฝาให้ลูกค้านะครับ
ไม่มีอะไรหรอมั้งแค่นี้
ลูกค้าคนแรก
ของไทย
ลูกค้าประจำเนี่ยเหรอ
เออ
กินเลยปะเนี่ยจอให้ โอเคไม่ได้กินเลยกินนมใช่ไหมนมบลูเบอร์รี่ใช่ไหมถ้ากินเลยมันจะแบบบุ๋ยบุ๋ยแบบหลุยไปเลยอะ
เยลลี่
บูลี่บลูเบอร์รี่
อ๋อบูลลี่ บูลลี่เหรอ
ลูกค้าจะให้ผมคนให้เลยไหมครับ
แล้วแต่ครับ
เอาโอเคแล้วแต่คนเองครับ
<laughs>
นี่ไงพอเราคนใช่ไหมมันก็จะเป็นนี่ไง แบ่งชั้นมัน
อ๋อ
เนี่ย
นมเผือก
มันจะดูแบบเหมือนนมเผือกแต่มันไม่ใช่นมเผือกนะ มันคือนมเสือก
อืม
เดี๋ยวคนให้เดี๋ยวแกให้เดี๋ยว
มีน้ำมะนาวไหมเจ็บคอเสียงเปลี่ยนแล้ว
ทำไมถึงเสียงเปลี่ยนนะครับ
เสียงแตก
เสียงแตกแตกหนุ่มวะเนี่ย
เออ ใช่
เฮ้ยพูดเป็นเล่นอายุเท่าไหร่วะเนี่ยเสียงแตกหนุ่มอะ
12
12ก็ยังไม่แตกหรอก
เอาเสียงเปลี่ยนแล้วเนี่ย
บทีวาซาน
ก็เพื่อนบอกเสียงเปลี่ยน
อันนี้คือทำให้คนเดียวเลยเนี่ย
อืม
เพราะว่าถ้าลูกค้าคนอื่นมานี่คือจะไม่ทำแบบคนอย่างนี้ให้เห็นนะ
อืมน้ำแข็งตก
เพราะว่า เกรงใจเขา
โอเค
แต่อันนี้ก็เกรงใจนะแบบแต่เห็นเป็นหลานไงก็เลยแบบทำให้กินแบบดีๆหน่อยเดี๋ยว
ทำได้ทุกอย่างใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวหลานก็จะ
งั้นบลูเบอร์รี่นมสดร้อนอ่ะ
อันนั้นนี่ บลูเบอร์รี่นมสดร้อนมึงจะกินยังไงวะเนี่ยอันนี้กวนตีนกูแล้ว
<laughs> ก็ร้อนไง ก็
โอเคโอเคโอเคแป๊บนึงนะ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้เหรอบลูเบอร์รี่นมสดร้อนบลูเบอร์รี่นม
หมายถึงเอานมผสมกับบลูเบอร์รี่แล้วก็ทำให้เป็นร้อนอ่ะ
เดี๋
โอ้ไม่เข้าใจ
ยวลองทำกินเองดูก่อน
เออ
กลัวแบบทำไปแล้วกลัวมันจะเสียแล้วลูกค้าจะกินเราจะค่อนข้างลำบากหน่อยเดี๋ยวจะทำให้ดูนะทำได้ทุกเมนูถ้าอยากกิน
ถ้าเราลวกปาก
โอเค นี่เสร็จแล้วบลูเบอร์รี่อ่ะคุณลูกค้าครับถือครับ แล้วก็ ให้ผมดูหน่อยครับคุณลูกค้าคนแรก แล้วก็พูดบ้าว่าอร่อย
อืม หวานมาก
เฮ้ยบูลลี่อ่ะ
อร่อย
แม่งบูลลี่ว่ะ อร่อย แล้วก็พูดว่า อร่อย
อ่ะเจี๊ยบ
ปะโถ ในที่สุดเราก็ได้ลูกค้าหนึ่งคนตั้งแต่นั่งรอตั้งแต่9 โมงเช้าจนนี้
เจ้าของเห็นเจ้าของ
ประมาณกี่โมงแล้ววะเฮ้ย รักไม่ได้นะตอนนี้เวลาบ่ายโมง 30 นาที
อ่ะ
ก็คือเอาง่ายลูกค้าคนแรกและลูกค้าประจำ มาทุกอาทิตย์
ไม่ทุกนะปิดเทอมก็อยู่นู่น
บางวัน อ๋อบางวันมาก็ไม่เจอนะ เพราะว่าพ่อค้าไม่อยู่
ไปต่างจังหวัดเยอะ
ใช่ แล้วก็เดี๋ยวเจอกัน EP หน้า EP นี้คือเป็น EP พิเศษที่เหมาะสำหรับเขาเรียกว่าลูกค้าประจำไง แล้วก็เจอกัน EP หน้าในอีกกี่เดือนไม่รู้นะ
โอ้โห เดือนเลยเหรอ
โอเค ลาลาลา
ไม่โอเคอะ